Lie bye baby my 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 life それならば苦となりませんか。 Lie bye baby my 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 life きっとそれは大切なこと。
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับแอดทากิเหมือนเดิมนะครับหรือเรียกว่าแอดนานามิก็ได้นะครับ ก็วันนี้ เราอยู่กันในเกม BanG Dream Go Party เซิร์ฟญี่ปุ่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอบนี้ คุณผู้ชมอาจจะสังเกตนะครับว่าทำไมรอบนี้เปิดตัวไม่เหมือนรอบอื่นนะครับมันจะเป็นเหมือนกับคลิปอะไรนะSparkling Sparkle นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องเอะใจนะครับ เนื่องจากว่าเหตุผลอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าที่ท้ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าเนื้อหาของ BanG Dream เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับขออภัยที่มาช้านั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าผม นั้นมีทำเรื่องของเรียกว่าโครงงาน final นะครับ ก่อนที่ผมจะจบการศึกษานั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าสู่อีเวนต์กันได้เลยครับ ก็เราจะไม่ยืดยาวมากนะครับ กับอีเวนต์นี้นะครับ โดยสำหรับอีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์นี้นะครับจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า No Music Yes Summer นั่นเองครับหรือถ้าเกิดแปลในสไตล์แอนนามินะครับหรือแอททากิเนี่ยแหละจะแปลว่าเฮ้ยไม่ใช่เพลงเหรอ ใช่แล้วมันคือฤดูร้อนไงล่ะ มันคือช่วงพักฤดูร้อนอ่ะ you know ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ประเภท versus live นั่นเองนะครับ หรืออีเวนต์ที่เราจะต้องเอาวงตัวเองเนี่ยไปติดกับวงชาวบ้านนั่นเองนะครับ อีเวนต์นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์ประเภทไทย happy นะครับหรือเรียกว่าไทยส้มนั่นเองนะครับ แล้ว อีเวนต์เนี่ยเริ่มตอนวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา 13 นาฬิกานะครับ แล้วก็จะจบวันที่ 8 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกา59 นาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องย่อนะครับก็คือวงโรเซเลียที่ ทำกิจกรรมดนตรีอย่างเข้มงวดในฐานะมือโปรนะครับ แล้วก็วันหยุดอันแสนสั้นของวงพวกเธอเนี่ยก็คือวงโรเซเลียนั่นแหละครับก็ได้มาถึงแล้วนะครับ แล้วพวกเธอที่ต้องการออกห่างจากดนตรีเนี่ยจะใช้วันหยุดฤดูร้อนแบบไหนกันแน่นะ นั่นเองนะครับหรือสรุปก็คือว่า คือ วงโรเซเลียได้พักร้อนนั่นเองครับได้ไปเที่ยวทะเลกัน เราก็จะได้เห็นสาวๆกันนั่นเองครับแบบ วิ่งบนชายหาดกันแบบสวยงามนั่นเองนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับจะต้องบอกก่อนว่าอีเวนต์นี้ของ Limited นะครับ ย้ำเตือนก่อนเป็นของ Limited นะครับอีเวนต์นี้ ซึ่งตัวละครที่จะปรากฏในอีเวนต์นี้นะครับก็คืออิมาอิริสะครับหรือเรียกว่าคุกกี้ทาเบรุนั่นเองนะครับ ต่อมาครับชิโรคานิรินโกะครับหรือเรียกว่า โอริโอนะครับผมจะเรียกว่าโอริโอนั่นเองนะครับ ก็มาครับอุรากาวะอาโกะนั่นเองนะครับหรือว่าเด็กเบียว V1 นั่นเองนะครับอาโกะแม่งเด็กเบียวปีศาจนะครับแล้วก็ฮิคาวะซาโยนะครับที่ผมจะเรียกว่าเอซาเยอะนะครับหรือ บางทีผมจะเรียกอื่นๆแล้วแต่พรรณนานะครับแล้วก็ต่อมาครับตัวละครตัวสุดท้ายก็คือ มินาโตะยุกินะครับหรือว่าไอ้ทาสแมวนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องของโบนัสนะครับ เรื่องของโบนัสเนี่ยจริงๆอ่ะทาง BanG Dream ได้ทำการอัปเดตเพิ่มนะครับว่า เราอ่ะสามารถเล่นแล้วได้คะแนนผ่านตัว free ride กับ multi ride ได้แล้วนะครับ แต่มันอาจจะได้คะแนนที่น้อยกว่านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับอ่ะโอเคต่อ ซึ่งคะแนนเนี่ยผมต้องชี้แจงว่ามันจะเหมือนกับใน challenge นั่นเองครับ
この機会を生かさない手はないわ。
ถ้าเกิดเราอยากได้คะแนนเยอะเราต้องเล่นใน
常に最高のステージにするためにも
World Slap เท่านั้นนั่นเอง
集中して練習するわよ。
เงื่อนไขที่1นะครับก็คือ 5 ตัวละครเบื้องต้นนะครับ จะเพิ่มไปแล้ว
はい。
20%นั่นเองครับ
来月には
แล้วก็ type นะครับ ถ้าเกิดเป็น type ส้มนะครับหรือเรียกว่า
新曲のリリースも控えていますし。
type happy นั่นแหละครับ ถ้าเกิด type ตรงตามเงื่อนไขนะครับก็จะได้อีก 10% นะครับ
アコ、次の新曲も超超超かっこいい曲にしたいです。
ถ้าเกิด 2 เงื่อนไขแรกตรงกันนะครับก็จะได้ไปเลยครับ อีก 20%ก็จะเป็นใบละ 50% นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเงื่อนไข
そのためにもしっかりと楽曲の構想を練りましょう。
พิเศษเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเรื่องของพารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ก็คือค่า status ด้านขวาของตัวละครอ่ะหรือด้านซ้ายนั่นแหละที่ว่ามันจะบอกอยู่นะครับว่าค่าพลังเนี่ยทั้ง 3 หน่วยมันมีเท่าไหร่นั่นเองนะครับ
次のライブに向けて精力的に活動してもらえるのは嬉しいんですが。
ซึ่งรอบนี้นะครับจะเป็นเรื่องของพารามิเตอร์เทคนิคหรือพารามิเตอร์สีฟ้านั่นเองนะครับเพิ่มอีก 50%นั่นเองนะครับ
もしかしてはるみさん的には休んでほしい感じだった？
ต่อมาครับคือการ์ดโบนัสประจำตัวละครนะครับก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวเลยนะครับ
そうですね。
รอบนี้นะครับ
特に最近は忙しかったですし、
ตัวแรกครับก็จะเป็นอิมาอิริสะ5ดาวครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นชิโรคานิรินโกะ5ดาวตัวที่ 3 ก็จะเป็นอุรากาวะอาโกะ4ดาวนะครับ
できるならリフレッシュしていただきたいなと。確かに
และอีก 2 ตัวพิเศษนะครับก็จะเป็นการ์ดคีราเฟสใหม่นะครับก็จะเป็นของ
全国ツアーとかポップアップストアとのタイアップとかいろいろありましたから。
ตัวของอลิสานะครับแล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นของจิซาโตะนะครับ แต่ผมจะของดรีวิวนะครับ
みんなどうする？
เนื่องจากว่า
私ははるみさんがこう言ってるし、
ความสามารถเหมือนกันนะครับก็คือเพิ่มคะแนนอีก
休むのもありかと思うけど。
150%เป็นเวลา
そうね。
7 วินาทีนั่นเองครับถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ
その意見も一理あるわ。
และในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดกดได้เล็กลงมาก็จะคะแนนลดเหลือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ
ありがとうございます。ご理解いただけて嬉しいです。
อันนี้ตามความเข้าใจของทางนี้นะครับ
では、1週間のちょうど真ん中の日、
และก็จะบอกว่าอีเวนต์นี้นะครับ
その日をオフにして、
ผมต้องขออภัยที่ลงช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ちゃんと休みましょう。
เพราะว่า
賛成です。
รู้สึกว่าคีราเฟสมันจะเรียกว่ารีกลับมาทุกตัวเรื่อยๆนะครับ
休むには十分かと。おお、
และผมสันนิษฐานว่า
一日オフの日なんて久しぶりじゃん。
อาจจะกลับมาทุกใบตอนที่มันมีคีราเฟสวนมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเป็นงั้นจริงก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกคนนะครับที่อยากได้คีราเฟสนั่นเองนะครับ
気晴らしにショッピングでも行こっかな。久しぶり？
แต่แค่
今までもオフの日はあったと思うんですが。
อาจจะออกยากขึ้นนิดนึงนั่นเองนะครับแต่ผมว่าออกง่ายนะ แล้วก็ขั้นที่ 10เรื่อง
もちろんリフレッシュしてたよ。
เขาเรียกว่าไงเงื่อนไขที่ 10ครับก็จะเป็นเรื่องของ
でも気づいたらベースの練習とかし てるんだよね。
Master Rank นะครับหรือ Limit Break นั่นแหละที่แอดทากิชอบเรียกนะครับ อันนี้ก็ให้ดูตามตารางได้เลยนะครับผมจะขึ้นให้นะครับ
私もです。ピアノに触らないとなんだか落ち着かなくて。
แล้วก็การ์ดตัวละครแนะนำนะครับ ก็จะเป็นของลิซ่าแล้วก็ลินโกะนะครับสองตัวนี้จะได้มากสุด 85%นั่นเองนะครับแล้วในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราใช้อาโกะด้วยเนี่ยที่เป็นการ์ดหน้าตู้นะครับ
その、今まで一日音楽のことを考えずに休んだ日って。
ก็จะได้ทั้งหมด 76%นั่นเองนะครับ
事
ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราใช้
務所に入ってからはほとんどないかも。
ในส่วนของอลิสานะครับอลิสา
当然のことね。高みを目指すためには
ก็จะได้เพิ่มอีก
何より練習が必要だもの。
20%นั่นเองนะครับ ถ้าจะไม่ผิดใช่ครับ 20%แล้วก็จะได้เพิ่มไทยส้มอีก 10%นะครับ
ちゃんと休んでると思ったら
ถ้าเกิดว่าตัวของอลิสานะครับ ก็จะที่เป็นการ์ดคีราเฟสครับ
こんなことになってるなんて。
ก็จะเป็น 30% นั่นเองนะครับ
ハルミさん？
ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของเพลงประจำอีเวนต์นะครับเพลงประจำอีเวนต์นะครับก็จะมีชื่อเพลงว่า
プライベートをどう過ごすかは皆さんの自由ですが、さすがに
Sunlit Musical นั่นเองครับอ่านผิดขออภัยเหมือนเดิมนะครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงประเภท Original Song นะครับรอบนี้ผมจะขอไม่ขึ้น
これは。すみません。ちょっと 私の話を聞いてください。
Insert นะครับ กลัวลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ
音楽に一生懸命なのはとても大事です。
ซึ่งเพลงนี้นะครับ ก็ถือว่าแอทาเกียลองเล่นและถือว่า
でも同じくらいしっかりと休むことも大事です。
เจ็บนิ้วใช้ได้เลย <laughs> เพราะแอทากิใช้แท็บเล็ตเล่นเลยนะครับคือแบบ
休みの重要性は知っています。
だから定期的に。
มันมีจังหวะรัวโน้ตอะถือว่าเยอะอยู่นะก็ใครอยากรู้ก็ต้องไปเล่นเอาเองนะครับ
休みに練習したら、それは休みじゃありません。
ต่อมาก็จะเป็นส่วนของของรางวัลนะครับ ซึ่งของรางวัลนี้นะครับ
言われてみたら
ก็จะเป็น
確かに。
ส่วนต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกครับก็คือเป็นการ์ด2ดาวของยูเกนะนะครับ
今までのことを考えたら、この1 週間、
เป็นการ์ด type powerful หรือ type แดงนั่นเองนะครับ
音楽と距離を置いて、しっかりと休んだ方がいいと思います。
ซึ่งจะมีชื่อการ์ดว่า ประต
1週間も、
ูช่วงกลางฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะ
なんだか想像できませんね。
มีเงื่อนไขก็คือเราต้องทำคะแนนของอีเวนต์ให้ได้ 15,000 คะแนนขึ้นไปนะครับซึ่งจะมีชื่อ
大丈夫です。
skill ว่า
想像できないのは経験されたことがないからですよ。
Marine Time แห่งกุหลาบสีน้ำเงินนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถครับเมื่อถึงเวล
今まで皆さんは真摯に音楽と向き合い、高みへつながる道を模索してきました。
5 นั่นก็คือจะเพิ่ม HP อีก 300 หน่วยนะครับและจะเพิ่มคะแนนอีก
長く休む経験も
10%เป็นเวลา 8 วินาทีนั่นเองนะครับ
その道の一つかもしれませんよ。
และต่อมาครับ ส่วนที่ 2 ครับก็จะเป็นสติกเกอร์
せっかくですし、この機会に経験されてみたらどうですか？
rare นะครับจะเป็นสติกเกอร์ของอุดากาวะอาโกะนั่นเองนะครับ ก็คือเราต้องทำคะแนนให้ได้ 25,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ จะมีคำแปลว่าทำได้แล้วนั่นเองครับ และในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดใครทำติด
軽いそうな休みも
top 1,000นะครับของ
一理あるかもしれないわね。
อีเวนต์นะครับ ก็จะได้
あ、
สติกเกอร์ rare เหมือนกันครับแต่จะเป็นแบบเสียงนั่นเองนะครับจะเป็นเสียงของคุณอุดากาวะอาโกะนั่นเองนะครับ
ミナトさん、それじゃあ。高みにつながる可能性があるなら、
หรือคุณมิกุที่พลภาค
一度くらい経験しておくのも悪くないわ。
นั่นเองนะครับ แล้วก็ของรางวัลใหญ่ประจำอีเวนต์นี้นะครับ
予定変更よ。
ก็จะเป็นส่วนของ
明日からの1週間、
ที่เขาว่าไซโยนะครับที่รอบนี้ก็ได้ขับรถงั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
全力で休みましょう。
เป็นการ3ดาว type โพนั่นเอง
オッケー。それにしても結構長い休みだね。
type pure นั่นเองครับขออภัยครับไม่ใช่ type โพนะครับ type pure นะครับ
何しようか迷っちゃうかも。
กูละปวดหัวกับชีวิตตัวเองจริงๆ ซึ่งการนี้ครับเป็นการ 3ดาวที่มีชื่อว่า
そんなに難しく考える必要ないと思いますよ。気楽に
ไฮเวย์ท้องฟ้าสีครามนั่นเองนะครับ
心と体を休めてあげてください。
ซึ่งเงื่อนไขก็คือเราต้องทำคะแนนได้ 75,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ
そうだ、海にでも行かれてはどうですか？
จะมีชื่อ
きっと気持ちいいですよ。
skill ว่า Sunshine Dive นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถก็คือเราจะต้องกดให้ได้กู๊ดขึ้นไปนะครับเอ้ยกดถ้าเกิดเรากดได้กู๊ดเนี่ยมันจะปรับเป็น
私も賛成。実は大学の友達が
perfect ทันทีนะครับ และจะเพิ่มสกอร์อีก 40%ไปเวลา
最近海に行ったらしくて、ちょっとだけ羨ましかったんだ。
7.5 วินาทีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น
みんなはどう？
skill เวล5นะครับ แล้วต่อมาครับก็จะเป็นส่วนสุดท้ายครับ
私は
ก็จะเป็นส่วนของ
人が多くないところでしたら。
ตู้กาชานั่นเองนะครับซึ่งตู้กาชาผมจะขอใช้เป็น
異論はありません。
ของธรรมดาพอนะครับ
一般的な全力で休むというコンセプトにも合っているかと。
เพราะว่าตอนที่ผมลงทีละเสร็จก็น่าจะออกไปแล้วนะครับแต่ผมจะแนบอีกตู้หนึ่งให้นะครับเป็นตู้พิเศษ
そうね。
เป็นตู้
わかったわ。
rerun นะครับ
海に行きましょう。
ก็คือ ตู้หลักนะครับ จะเป็นตู้กาชา Marine Blue แห่งกุหลาบสีน้ำเงินอันแวววาวนั่นเองนะครับ
目いっぱい満喫してきてくださいね。もちろんよ。
ซึ่งตู้นี้ครับเป็นตู้ limited นะครับ
休む時も全力で休む。
หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากได้อีกทีก็ต้องรอปีหน้านะครับ
それがロゼリアよ。
แต่ก็ต้องเติมนะครับ โดยประมาณ ซึ่งตู้นี้นะครับ จะเข้ามาเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ จริงๆก็คือเข้ามาวันที่ 29 นั่นแหละครับ แต่คือตู้จริง ๆ มันมาวันที่ 2 นะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับ และจะเอาออกเวลา เที่ยง 59 นาทีของวันที่ 10 สิงหาคมนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นตู้ rerun ของอีเวนต์ วง Morfonica นะครับของเซิร์ฟยุ่นนะครับ ในปีที่แล้วจะวนกลับมาให้เปิดซ้ำได้นะครับ แต่น่าจะแยกตู้หรือก็เปิดเป็นตู้เดียวกันได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ทางแอดโทโมรีนะครับได้ทำการชี้แจงมาว่า สามารถใช้ดาวฟรีเปิดได้นะครับ และสามารถ เปิดเอาของได้นะครับ ซึ่งผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครที่อยากดูในส่วนของรีวิวส่วนของ อีเวนต์ชุดว่ายน้ำของ Morfonica นะครับหรืออีเวนต์ฤดูร้อนของ Morfonica นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะทำการ แนบลิงก์ไว้ได้นะไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูก็เชิญไปดูกันในส่วนนั้นได้เลยนะครับ เข้าสู่เรื่องของการชาร์ตตอนครับ ซึ่งการ์ดใบแรกนะครับ ก็จะเป็นการ์ดของอิมาอิริสะ5ดาวนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เกิด ตัวของเขาเรียกว่าไงอะดราม่านะครับ แต่ผมจะไม่สนนะครับ ผมจะใช้เพื่อในการรีวิวเท่านั้นนะครับ การ์ดใบแรกนะครับ ก็จะเป็นการ์ดของอิมาอิริสะ5ดาวนะครับ เป็นการ์ด Type Happy นะครับเหมือนเดิม ซึ่งเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า Summer Splash นั่นเองนะครับ ซึ่ง ชื่อสกิลนะครับ จะมีชื่อสกิลว่าโลหะกลมวาวแห่งดวงจันทร์นั้นแห่งดวงตะวันนั่นเองนะครับ ซึ่ง ความสามารถครับเมื่อเวล5ก็คือเมื่อกดได้ไปขึ้นไปจะกลายเป็น perfect ทันทีนะครับ และเพิ่มสกอร์อีก 110%เป็นเวลา 7.5 วินาทีนั่นเอง ถือว่าสกิลนี้น่าจะเพิ่มเข้ามานะครับ ในบรรดาที่แอทากิเคยรีวิวนะครับ อันนี้น่าจะเพิ่งเข้ามานะครับสกิลประเภทนี้นะครับ ที่เป็นของปั๊มใหม่นะ ถือว่าโกงใช้ได้เลย แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นของลินโกะ5ดาวนะครับ จะมีชื่อการ์ดว่าลมทะเลกับดวงตะวันนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีชื่อสกิลว่าคลื่นเล็กๆของเมโลกรุ๊ปนั่นเองนะครับ อ่านผิดขอไปเหมือนเดิมนะครับ ความสามารถครับก็จะเป็นการเพิ่มสกอร์อีก 130%เป็นเวลา 7 วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดใบสุดท้ายนะครับ จะเป็นการ์ด4ดาวของอาโกะนะครับ จะมีชื่อการ์ดว่าที่อยู่เหนือกว่าพายุเมฆนั่นเองนะครับ จะมีชื่อสกิลว่าPanorama Sky Cruise นั่นเองนะครับ จะมีความสามารถก็คือเพิ่มฟู HP 450 หน่วยนะครับ และจะเพิ่มสกอร์อีก 60%เป็นเวลา 7.5 วินาทีนั่นเองนะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของการรีวิวอีเวนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเบาเสียงดังไปขอไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่ารอบนี้แอทากิเพิ่งกลับมาถึงบ้าน คือกลับมาถึงบ้านเนี่ยคือแอทากิรีบอัดเลยนะครับ เพราะกลัวว่ามันจะลงไม่ทันอีเวนต์จบนะครับ ก็อีเวนต์นี้มันเสียดายนะ ถ้าเกิดว่าใครคว้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ แอทากิผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงรอบนี้แอทากิเปิดตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือเนื่องจากว่า แอทากิเปิดกาชาเล่นๆนะครับในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยแอทโทโมริอ่ะมันได้นั่นเว้ยมันได้คีราเฟสคีราเฟสอะไรเงี้ย เสียงเหนือเลยกู <laughs> คือเปิดได้คีราเฟสตัวอื่นนะครับผมก็เลยลองเปิดบ้าง แล้วก็ให้ดูวิดีโอนี้ไว้นะครับ คือระหว่างนี้ผมจะเล่าไปด้วย แล้วก็มันจะมีเสียงตัวเองปนไปด้วยก็ขอไปด้วย เพราะว่าตอนนั้นผมเปิดไมค์อัดไว้ตอนอยู่นะครับ ก็เลยแบบ
โอ้
สดๆเลยตอนนั้นก็คือว่าผมเปิดมาผมไม่รู้นะ
กลับมาอีกแล้ว
เพราะว่าตอนแรกมันขึ้นแค่3ดาวให้แต่อยู่ดีนานามิคีราเฟสมันหลุดมาให้ครับ และในขณะเดียวกันมันหลุดนานามิ3 ดาวให้แถมนะครับ
โอ้โหนานามิกลับมาอีกแล้ว
อันนี้เลยแบบดีใจกินลั่นบ้านจนร้องไห้1วันนะครับสารภาพว่าร้องไห้1 วันจริงๆเพราะแบบ
น้ำตาไหล โอ้โหแถมอีก
私もこの歌詞好きだよ。
ได้การ์ดสุดที่รักคืนมานะครับ แบบ โอ้โหสะเทือนใจมากอะ
โอ้โหกวาดดาวทั้งหมดเลยทีเดียวงานนี้
อยากได้การ์ดไปเนี่ยคืนถึงแม้ไอดีเก่าผมจะหายนะครับ แต่ไอดีใหม่ถือว่าได้นานามิกลับคืนมาแล้วนะก็
เป็นกำลังใจให้ อีกแล้วเหรอ
ถือว่าฮิวใจผมได้เยอะเลยทีเดียวนั่นเองครับก็
ทีนี้ก็นานามิคีราเฟสแล้วนะ เรามีอันไหนอีกอะ
ขอบคุณดวงตัวเองนะครับ ที่หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
เออ
ทาง jiplove SakuraNene นะครับ
สกุมิ
ได้แอดมินใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งแอดมินใหม่นะครับจะเป็นแอดมินประจำเพจนะครับ
อืม
และในขณะเดียวกันเพจเราจะเปิดในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ
เนี่ยไม่
お
ซึ่ง
หายเนี่ย
待たせしました。
เพจเนี่ย
ไม่หายหยุดร้องไห้เลย
เราน่าจะได้ชื่อว่า SakuraNene ปาร์ตี้เหมือนชื่อ
เนี่ยหมู
Discord นั่นเองนะครับ ก็จะมีแอดมินประจำการหลักๆนะครับก็จะเป็นแอดโทโมรินะครับ
ありがとうございます。ごゆっくりどうぞ。
หรือเป็นแอดฮินานั่นละ
เรียกว่าคีราเฟสช่วยกันแล้วกันกับมันขัน
จะมีแอดมายานะครับแล้วก็จะมีแอด อานอนนะครับ เป็นแอดมินใหม่นะครับ
มีปัญหาไหม
ここが駄菓子屋さん。
ได้ เข้าร่วมทำเพจด้วยนั่นเองนะครับใครอยาก
初めて来ました。
โอ้โห
รู้จักแอด อานอนสามารถ
ตอนนั้นมีครบตระกูล
เข้าไปที่ Discord แล้วก็แวะคุยกันได้นะครับไม่ถึงแวะพิมพ์ทักทายกันได้นั่นเองนะครับ
空の散歩、空の散歩。
ก็สำหรับวันนี้นะครับ jiplove SakuraNene แอดทากิ
この時間
แล้วก็เกม
มาให้หมดอ่ะน่าจะหมดตู้แล้ว
BanG Dream Go Party เซิร์ฟญี่ปุ่นก็ขอตัวไปก่อนครับ
เออ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชาฤดูร้อนนะครับ ของ
ครบดิ
ทั้งโรซิเลกับ Morfonica นะครับ ใครอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ตามสิ่งที่ปรารถนาไว้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ